สวัสดีครับสหาย ตอนนี้ผมก็ อยู่ในระหว่างสถานีอ่าไม่ใช่สถานีดิ อยู่ที่ ระหว่างสตูลข้างนี้มาจากหาดใหญ่ และข้างนี้ก็จะเป็น ไปทางกันตัง และจังหวัดตรัง ผมอยู่ตรงที่ตรงกลาง ระหว่าง อำเภอควนกาหลงที่จังหวัดสตูล แล้วก็ สายกันตังครับ นี่ก็เป็นสะพานลอย เมื่อกี้ผมลงจากรถตู้มา นี่ก็จะเป็นโรงเรียนครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเขาเรียกโรงเรียนทุ่งนุ้ย อยู่ที่อำเภอควนกาหลง ความเจริญก็ ลุกเดินหน้าเรื่อยครับแต่ก่อนก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ครับ ตอนที่ผมมาเที่ยว ในครั้งนั้น ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมจะ พาไปดู วัดในตำนานอีกวัดหนึ่ง ชื่อเรียกว่า วัดธารามประดิษฐ์ หรือวัดทุ่งนุ้ย แล้วก็จะเล่าตำนาน เกี่ยวกับ วัดทุ่งนุ้ยให้ฟัง เดี๋ยวฟังกันเลยครับ เราเข้าไปในวัดกันเลย สวัสดี เพื่อนๆวันนี้ ผมได้มายืนอยู่ที่ บริเวณ วัดราชประดิษฐาราม หรือเรียกกัน ภาษาชาวบ้านว่า วัดทุ่งนุ้ย อยู่ที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ตำบลก็ตำบลทุ่งนุ้ย ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของวัดแห่งนี้แล้วก็ โบสถ์อันสวยงาม มาให้ เพื่อนๆได้รู้จัก เพื่อได้มาเที่ยว ผมเดินมาจากหน้าวัด ทางนู้นนะ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ารีบเข้ามาก่อน วันนี้ก็จะเป็นวันเดินทางของผมแล้วหลังจากที่ พักมา สองวัน เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันครับ ตรงนี้จะเป็น ศาลา ที่นั่งเล่น ของบรรดาพระภิกษุ แล้วก็จะมีต้นตะเคียน อันเก่าแก่อายุก็ประมาณ ห้าสิบปีเห็นจะได้ ก็เป็นสนาม เผื่อมีงานอะไรเนี่ยเขาก็จะ มาจัดกันอยู่บริเวณนี้ นี่คือวัดทุ่งนุ้ย อันนี้ผมเดินมาอยู่ที่ ตรงสามแยก ตรงนี้ก็จะ เดินเข้าไป ในบริเวณวัด ส่วนถนนเส้นนี้ก็ เข้ามาในวัดเหมือนกันเพราะว่า ถนนเส้นนอกนู้นนะ เป็นถนนที่ผมเดินเข้ามา สายเส้นนอกก็ สายหาดใหญ่สตูลตรังตรงนี้ก็จะติด เขตตรังออกไปประมาณสัก สามสิบสี่สิบกิโลก็จะถึงเขตตรังแล้ว เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆ เดี๋ยวเรา จะไปดูโบสถ์กัน โบสถ์นี้สร้างมาก็ประมาณ รู้สึกจะ สี่สิบกว่าปีแล้ว ตรงนี้จะเป็น ข้างหน้าโบสถ์ ที่หน้าโบสถ์นี้ก็จะมีการสร้าง พระพุทธรูป ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระพุทธรูปอะไร แต่ก็ดูงดงามมาก ตอนนี้เรากำลังเดิน จะมาชมโบสถ์โบราณ ก่อนนี้ก็จะเป็นบริเวณอันนี้เขาเรียกบัว บัว ตั้งแต่บัวเก่าถึงบัวใหม่ก็หลายบัวอยู่นะ บัวของผู้วายชน ว่ากันงั้น หลายบัว ที่นี่ก็จะไม่มีที่ตั้งบัวแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ข้างโบสถ์ นี่ก็จะเป็นหน้าโบสถ์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ตัวโบสถ์สร้างสวยงามมากครับ ก็ไม่แพ้วัดใด ในจังหวัดสตูล นี่ก็ จะเป็น อาคารของโบสถ์ โบสถ์เนี้ย อุโบสถ ก็สร้างมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในปัจจุบันนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบห้า แล้ว เพื่อนๆลองนับกี่ปี เพราะว่าสมัยนั้นน่ะโบสถ์หลังนี้ เมื่อปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่า วัยรุ่นนั่นแหละ ก็จะมีศาลาโรงธรรม อยู่ด้านนั้น ศาลาโรงธรรม เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ข้างในกัน ตอนนี้เราก็ เดินเข้ามาข้างในโบสถ์แล้ว ที่นี่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าอาวาส ถือว่าก็เป็นเกจิอาจารย์ดังก็คือ ทางใต้อะเขาเรียกว่าพ่อหลวงลั่น <coughs> หรือถ้า เรียก ตามภาษากลางบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าหลวงตา หลวงตาลั่น เป็นที่ คำนับนับถือของชาวทุ่งนุ้ย แล้วก็ที่ต่างๆเขามากราบท่านสมัยนั้น ผมยังเด็กอยู่เลย ท่านศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวโบสถ์ สีนี้เพิ่งทานะทามาได้สองปีแล้วสีเนี้ยสองปีกว่าก่อนโควิดนิดนึง ก็ดูแข็งแรงทีเดียว หน้าต่างนี่จะใช้ ไม้ตะเคียน รู้สึกจะเป็นไม้ตะเคียนทองก็อยู่ในวัดนี้แหละไม้ตะเคียนทอง ก็เอามาทำหน้าต่างโบสถ์ ส่วนแถวนั้นก็เป็น บริเวณ เมน เผาศพ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี งานศพอยู่ ผมก็ไม่กล้าไป เข้าไปถ่ายทำ ก็เอาไว้แค่โบสถ์นี้ก็พอ วัดเนี้ยกว้าง อันนี้ที่เป็นกำแพงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า กำแพงแก้ว ที่วัดส่วนมาก ที่ผม ไปวันนั้นก็สร้างโบสถ์ก็จะสร้างกำแพงแก้วแบบนี้แหละ ก็จะเก็บ อัฐิของผู้วายชนไว้ในกำแพงแก้ว มีอย่างนี้ทุกวัดแหละ นี้เรามาดูในมุม ทางทิศตะวันออก ช่อฟงช่อฟ้ามณฑป สวยทีเดียว หลังคงหลังคา ทำสวยมาก ผมบอกแล้วโบสถ์นี้ สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่มีโบสถ์แถวนี้ก็จะเป็นป่ารก นั่นแหละครับลงทำหลังเก่า แต่ตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีหน้าต่างยังไม่มีอะไรมันเป็นแค่ ศาลาการประเรียนแบบ โปร่งๆ ตอนนี้เราก็มา อยู่ทาง ตรงกลางของโบสถ์ เพื่อจะมาชม หน้าต่าง ของไม้ตะเคียนทอง ไม้ตะเคียนทองเนี่ยเมื่อก่อนอยู่นู้นที่ ข้างเมนเนี่ยมันจะมี สระน้ำแต่ตอนนี้ก็ถมไปแล้ว ก็จะมีตะเคียนทองอยู่ในสมัยนั้นก็ถูกโค่นลง เดี๋ยว เราจะขึ้น ไปกราบพระ ข้างบน ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบน นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าโบสถ์ ก็เป็นไม้ตะเคียนเหมือนกัน ไม้ตะเคียนนี้หนักนะ หนัก เข้าไปดูภายใน ตอนนี้ เราก็เข้ามาอยู่ภายในโบสถ์ของวัดทุ่งนุ้ยหรือวัดประดิษฐาราม อยู่ที่ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ก็จะมี ภาพ ฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติ ก็ ที่พิษณุโลก อ๋อขออภัยครับที่นครสวรรค์เนี่ย แถว เรียงมาตั้งแต่อยุธยา สุโขทัย พิษณุโลก แล้วก็ นครสวรรค์เนี่ยโบสถ์เนี่ยหลังใหญ่มากบางทีโบสถ์สองชั้นก็มี แล้วก็จะมีพวก ภาพ เกี่ยวกับพุทธประวัติบนฝาผนังนี่แหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต กราบขอพรพระเพื่อให้เดินทางปลอดภัย หลังจากที่ เรา ไหว้พระขอพรเพื่อให้เดินทางปลอดภัย ทั้งไปและกลับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็เดินดูข้างในโบสถ์ เนี่ยอย่างที่ผมบอก จะเป็นไม้สัก เนี่ยเป็นไม้สัก นี่ก็จะเป็นประตูด้านหลัง ไปครับเราออกไปดู ที่อื่นบ้าง ตอนนี้เราก็ลงมาจากโบสถ์แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ทางเดิน ไปสู่ เมนเผาศพก็ ตรงนี้ก็ ช่วงนี้ก็มีงานจัดงานศพผมก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงธรรม โอ อาร์ ทีเดียวข้างในอะ นี่ก็จะเป็นโรงครัว เพิ่งสร้างเหมือนกัน ด้วยเจ้าวาด ผมเรียกว่าหลวงถม ตอนนี้ท่านก็ มรณภาพไปแล้วเพิ่งมรณภาพไป ช่วงโควิดพอดี ก็ ยังไม่ถึงปีครับยังไม่ถึงปีเสียดายไม่ได้มางานท่านผมก็ ยังรู้จักท่าน ท่านใจดีกับผมมากหลวงถมเนี่ย บริเวณนี้ก็จะเป็น กุฏ กุฏิของพระสงฆ์ ก็จะมีห้องน้ำ ยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็ริมปากทางนู้นน่ะ ทางเข้าวัดนี่ก็จะมีกุฏิ พระสงฆ์อยู่เช่นกัน เดี๋ยวเราลองเข้าไป ในศาลาการประเรียน อย่างที่ผมบอก โอ อาร์ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลาการประเรียน ก็ ศาลาการประเรียนเนี่ย ก็เพิ่งสร้าง เพิ่งสร้างใหม่ ก็ ไม่ได้สร้างแบบ คือซ่อมแซมอะซ่อมแซม เมื่อก่อนนี้จะมี พระพุทธรูป ปางเก่าๆเยอะ ที่เนี่ย แต่ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาไปเก็บไว้ไหน ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าๆ เป็นพระพุทธรูปโบราณก็มีที่นี่แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วไม่เหมือนวัดสวนหมากวัดสวนหมากนี่ยังเก็บอยู่ ก็เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านของ ตำบลทุ่งนุ้ย วัดนี้มีตำนานมากมายเล่ากันก็ยังไม่จบ เพราะว่าวัดนี้ เมื่อก่อนเนี่ย ที่ผมได้ข่าวมาก็ได้ข้อมูลมาปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย เก้าสิบห้า เป็นสำนักสงฆ์ มีพระสงฆ์มาอยู่เป็นพระธุดงค์ ที่นี่จะเป็นป่า แล้วก็มี อ่าเรียกอะไรทุ่งนา เยอะแยะ แต่หลังจากนั้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็แต่งตั้งให้เป็นวัดเพราะว่า เริ่มมี ประชากร มากขึ้นเรื่อยตอนนั้นเนี่ยชาวพุทธเนี่ย เยอะ แต่พอตอนหลังชาวพุทธ เริ่มน้อยลงก็มี บรรดา ที่นับถือศาสนาอิสลามก็เยอะที่นี่ครับ เพราะว่าสตูลเนี่ยเป็นดินแดนของ ติดเขตมาเลเซีย แล้วก็ ติดเขตของ กันตังตรัง แล้วก็ สงขลา สตูล ยะลา นราธิวาส ปัตตานี ก็ตรงนี้ก็จะ แถวนี้ก็จะติดกันหมด แต่กันตังใกล้สุด เพราะว่าไปอีกประมาณสัก ห้าสิบกว่ากิโลนี้ก็ถึงกันตังแล้วครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลคร่าวๆที่ผมเล่าให้ฟัง ครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณข้างนอก อันนี้ก็จะเป็น กุฏิของพระสงฆ์ก็ทรุดโทรมลง เนื่องจากที่นี้ก็วัด มีพระก็ไม่กี่รูป ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ ก็ถ้าได้บูรณะซ่อมแซมก็ พระสงฆ์องค์เจ้าก็อยู่ได้ นี่ก็เป็นบริเวณ ในวัด ตรงนู้นก็เป็นหอระฆัง ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นศาลากลาง ก็คือศาลาอเนกประสงค์ ก็ดูสวยงามสะอาด สะอาดดีครับ ก็ รักษาการเจ้าวาดก็ทำได้ดี ถือว่าทำได้ดีขยันด้วย ครับคลิปนี้ผมก็ต้องจบเอาไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้จะไปที่ไหนนั้น ติดตามผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ บุญโชคมนัสศิริ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ ใน คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ